สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง MODIFY WATCH COMPANY LIMITED นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับ Seiko MINI MONSTER ในรหัส Ref SRP 601 J1 นะครับ ในระบบ Automatic Caliber CR36 นะครับ เรือนนี้ลูกค้าส่งมาล้างเครื่องปรับเวลา แล้วก็เปลี่ยนซีลยางกันน้ำนะครับ นอกจากนั้นนะครับ จักรกรอกนั้นมีอาการเสียหายนะครับ ทางทีมช่างเลยได้แจ้งทางลูกค้าว่าควรจะเปลี่ยนจักรกรอกจะดีกว่านะครับ ให้นาฬิกานั้นกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม แล้วก็เป็นปกตินะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับนาฬิกาเรือนนี้อาจจะเคยโดนการกระแทกมาอย่างหนักนะครับทำให้จักรกรอกใยคดนะฮะแล้วก็การดัดใยกลับมานั้นไม่ใช่นาฬิกาทุกเรือนจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ บางเรือนนั้นก็เสียหายจนไม่สามารถจูนนิ่งนาฬิกาได้แล้วนะฮะแนะนำว่าควรจะเปลี่ยนอะไรในจุดนี้จะดีกว่านะครับ แล้วก็แนะนำว่าควรจะเปลี่ยนจักรกรอกทั้งชุดจะคุ้มกว่านะครับ จะมาพร้อมกับแป้นจักรกรอกเลยนะ มาดูขั้นตอนการ service นาฬิกาเรือนนี้กันนะฮะก่อนที่จะทำการ service นะครับ เราต้องทำการทดสอบเอาไว้ก่อนนะครับนาฬิกาเรือนนี้นั้นเส้นเป็นน้ำฝนแล้วก็ amplitude นะครับหรือกำลังของเครื่องนั้นมีแค่ 160 กว่าเท่านั้นเองนะครับ ไม่เพียงพอสำหรับการใช้งานนะครับ และนาฬิกาจะเป็นอาการเดินหยุดอย่างแน่นอนนะฮะถ้าเป็นเส้นอย่างนี้นะฮะขั้นตอนแรกในการ service นาฬิกาเรือนนี้นั้น เราจะต้องรื้อชุดเครื่องออกมาจากตัวเรือนนะครับ รวมถึงถอดชุดหน้าปัดนะครับ ชุดเข็มทั้งหมดออกมา เพื่อจะเตรียมล้างทำความสะอาดชุดเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดด้านหน้าแล้วก็ชุดด้านหลังของเครื่องนะฮะหลังจากนั้นวิธีการต่อมาก็คือการรื้อชุดด้านหลังนะครับ เราจะรื้อตั้งแต่ชุดเมติกนะครับ ไปจนถึงกระปุกลานนะครับ แล้วก็ชุดแป้นทับจักรต่างๆนะครับ จะถอดออกมาหมดเลยนะครับ เพื่อจะทำความสะอาดนะครับ ในส่วนที่เป็นพลาสติกนะครับ เช่นแป้นยึดแท่นเครื่องนะครับ เราจะถอดแยกออกมาก่อนนะครับ จะล้างด้วยมือเท่านั้นนะครับ จะไม่นำลงเครื่องปั่นสามน้ำนะครับ เพราะว่าชุดที่เป็นพลาสติกนะครับ จะทำให้เสียหายได้นะครับ ถ้าเรานำเข้าเครื่องล้างแบบเครื่องปั่นนะฮะ เราจะต้องเก็บชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนเอาไว้นะครับ ในจุดที่เป็นชิ้นส่วนพลาสติกนะครับ จะลงเครื่องปั่นสามน้ำในชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กเท่านั้นนะฮะ ในชิ้นส่วนของนาฬิกานั้นจะมีอะไหล่อยู่ประมาณ100กว่าชิ้นถึง200กว่าชิ้นนะครับสำหรับนาฬิกา automatic ทั่วไปนะครับสำหรับ Seiko ก็ประมาณ 120 กว่าชิ้นนะครับในชิ้นส่วนต่างๆ รวมถึงชุดน็อตรวมถึงชุดแป้นแล้วก็จักรต่างๆนะฮะและทุกครั้งนะครับในการ service เราจะ save หน้าปัดให้กับลูกค้าโดยนำหน้าปัดนาฬิกาที่ service ไปเก็บในแพ็กเกจอย่างดีนะครับ เพื่อที่จะ protection หน้าปัดไม่ให้เกิดริ้วรอยอย่างเด็ดขาดนะฮะแล้วก็จะ service เฉพาะเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระปุกลานนะครับที่มีอาการเป็นสีดำแล้วเหมือนกันนะครับ เนื่องจากขาดการ service มาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ฝากระปุกลานนั้นจะเป็นคราบน้ำมันดำอย่างชัดเจนนะครับ เมื่อล้างทำความสะอาดจะเห็นได้ชัดว่ากระปุกลานนั้นจะมีความใสขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับทางทีมช่างยังได้ทำการยืดลานให้ กับลูกค้านะครับ เพื่อเพิ่มกำลังลานนะครับ ให้กลับมาใช้งานได้ปกติอย่างเหมือนเดิมที่สุดเท่าที่เราจะทำให้ท่านได้นะฮะการล้างเครื่องนั้นมีความสำคัญมากต่อการทำงานของนาฬิกานะครับ ถ้าเครื่องสะอาดหมดจด แล้วก็น้ำมันดีนะครับ จะทำให้นาฬิกาเดินดีอย่างเห็นได้ชัดนะครับ นี่จะเป็นเครื่องปั่นสารน้ำนะครับ จะเป็นขั้นตอนหนึ่งผ่านกระบวนการการล้างเครื่องที่ถูกวิธีนะฮะ ก็จะเป็นน้ำ1น้ำ2แล้วก็น้ำสุดท้ายจะเป็นเบนซินขาวนะฮะ น้ำแรกก็จะเป็นน้ำยาเอลมานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการใส่เม็ดทับทิมนะครับ ทับทิมจักรกรอกนะครับ เพื่อจะหยอดน้ำมันนะครับ เราต้องถอดถ้วยทับทิมออกมาล้างทำความสะอาดรวมถึงการหยอดน้ำมันทุกชิ้นส่วนนะครับ มาดูที่ภาคกำลังของนาฬิกาเรือนนี้นะครับ เมื่อทำการ tuning รวมถึงการปรับเวลานะครับนาฬิกาเรือนนี้ก็จะมีการเดินอยู่ที่บวกลบไม่เกิน 0.5 นะครับ แล้วก็กำลังจะเพิ่มขึ้นมาถึง 252 นะฮะ ส่วน Beat Error นั้นจะลงต่ำมาเรื่อยๆนะครับ จนถึง 0.2 นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ลงมาถึง 0.4 นะครับ ในภาคของการเดินนะครับ ถือว่าดีที่สุดของนาฬิกาเรือนนี้ที่เราจะสามารถทำให้ท่านได้นะฮะ และนาฬิกาเรือนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ พร้อมที่จะส่งงานกลับไปถึงมือลูกค้าแล้วนะครับ ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจที่จะมาใช้บริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง MODIFY WATCH Company Limited นะครับ สามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage MODIFY WATCH Company Limited แล้วก็อีกช่องทางนะครับ จะเป็นช่องทางเว็บไซต์ www.modify-watch.com นะครับ หรือสามารถนำนาฬิกาสุดรักยิ่งนะครับของท่านนะครับมาเซอร์วิสถึงที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ พิกัดร้านจะอยู่ที่ถนนยานาวาตัดใหม่พระราม 3เลี้ยวซ้ายเข้าทางหัวโจงคาเฟ่ที่เป็นร้านกาแฟนะฮะ เราจะมีที่จอดรถเพียงพอสำหรับท่านอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วก็นาฬิกาที่เซอร์วิสจากทางร้านเรานะครับ เรารับประกันให้กับท่านเป็นระยะเวลา 1 ปีนะครับ ถ้าหากมีอาการเสียหายหลังจากการ service นะครับ มีประกันอย่างแน่นอนนะฮะ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ รวมถึงเกร็ดความรู้และสาระดีๆ เกี่ยวกับนาฬิกาที่เรานำมา service นะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ